สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Investment นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคุ้นหูคุ้นตากันดีค่ะ CENTEL หรือว่าบริษัทโรงแรม Central Plaza จำกัดมหาชน เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ ทั้งจากเอ่อรายงานผลประกอบการล่าสุดเลย คิว สอง ปี หกแปด แล้วก็มีข่าวสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจภาพรวมของ CENTEL กันให้มากขึ้นนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างธุรกิจเขาเป็นยังไงเอิ่มรายได้มาจากไหนบ้าง ผลงานล่าสุดเป็นไง แล้วก็ที่สำคัญอนาคต โอกาสความท้าทายมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันที่โครงสร้างธุรกิจก่อนเลยดีไหมคะ CENTEL นี่เหมือนจะมี สอง ขาหลักๆ เลยใช่ไหมคะ ธุรกิจโรงแรมกับธุรกิจอาหาร
ถูกต้องครับ คือถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดเลยนะ ไตรมาส สอง ปี หกแปด เนี่ยเอ่อสัดส่วนรายได้โรงแรมจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ธุรกิจอาหารอีก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋ออาหารเยอะกว่านิดหน่อยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมยาวขึ้นหน่อยเป็น หก เดือนแรกของปี สัดส่วนมันจะขยับมาใกล้กันมาก โรงแรม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อาหาร ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าจริง ๆ แล้วน้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกันมากครับสองธุรกิจนี้
ในเครือเยอะเหมือนกันนะคะ
แปดสิบห้า แห่งเลย
ใช่ครับ แปดสิบห้า แห่ง รวม ๆ แล้วเกือบเอ่อหมื่นเก้าพัน ห้องได้ครับ
โห เกือบ สองหมื่น ห้อง
ครับ ก็ถือว่าพอร์ตใหญ่พอสมควร แบ่งเป็นที่เปิดแล้วจริง ๆ เนี่ย ห้าสิบสาม แห่ง
แล้วใน ห้าสิบสาม แห่งนี้คือเขาเป็นเจ้าของเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ ในนี้เป็นโรงแรมที่เขาเป็นเจ้าของเองจริง ๆ ยี่สิบสอง แห่ง แล้วก็มีส่วนที่ไปรับบริหารให้อีก สามสิบเอ็ด แห่ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังมีที่อยู่ในแผนพัฒนา เตรียมจะเปิดในอนาคตอีก สามสิบสอง แห่งด้วยครับ เรียกว่ายังขยายตัวต่อเนื่อง
แล้วโรงแรมเขากระจายตัวอยู่แถวไหนบ้างคะ นอกจากกรุงเทพ
ก็มีทั้งในกรุงเทพ ต่างจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักๆ นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือขยายไปต่างประเทศด้วย อย่างที่เห็นชัดๆ ก็มีมาลดีฟ ดูไบ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งลงทุนใหญ่ไปก็คือที่ญี่ปุ่นครับ โอซาก้า
ใช่ใช่เห็นข่าวที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ลงทุนเยอะด้วยนะคะที่โอซาก้าเนี่ย
ครับ ตัวโครงการ Centara Life Osaka นี่ CENTEL ลงทุนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ร่วมกับบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นไทเซคอร์ปอเรชั่นมูลค่าลงทุนเฉพาะส่วนของ CENTEL ก็ประมาณเอ่อสองพันหกร้อย กว่าล้านเยน
โห หลายร้อยล้านบาทเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ไม่ได้แค่ลงทุนนะ ตั้งบริษัทลูกที่ญี่ปุ่นมาบริหารโรงแรมนี้โดยเฉพาะเลยด้วย แสดงว่าจริงจังกับตลาดนี้มาก
ดูเป็นการลงทุนที่เอ่อมีนัยยะสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีการปรับพอร์ตนะ ไม่ใช่มีแต่ขยายอย่างเดียว ล่าสุดก็มีข่าวตัดสินใจเลิกบริษัทร่วมทุน โอ อาร์ ซี จี ที่เวียดนาม
อ๋อ อันนั้นทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นธุรกิจร้านกาแฟครับ ร่วมทุนกับ พี ที ที โอ อาร์ สิงคโปร์ แต่ว่าเขาให้เหตุผลว่าตลาดเวียดนามเนี่ยเอ่อการแข่งขันสูงมาก ก็เลยปรับกลยุทธ์ถอยออกมา ซึ่ง CENTEL ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนเลิกก็มีมูลค่าลงทุนเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบหก ล้านบาทครับ ก็เป็นการปรับตัวไป
เข้าใจค่ะ มีทั้งขยาย มีทั้งปรับพอร์ต ทีนี้มาดูอีกขาหนึ่งขาธุรกิจอาหารหรือ ซี อาร์ จี อันนี้แบรนด์เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ซี อาร์ จี นี่แบรนด์เยอะจริง ที่เราคุ้นๆกันก็ เค เอฟ ซี Mister Donut Auntie Anne's Otoya Kasiya Pepper Lunch
ใช่ค่ะ ทานประจำเลย
ครับ แล้วก็ยังมีแบรนด์ที่ไปร่วมทุนด้วย อย่างชินคันเซ็นซูชิ เดี๋ยวนี้ฮิตมาก แล้วก็ Salad Factory
แล้วจำนวนสาขาล่ะคะ เยอะไหม
ณสิ้น คิว ทู ที่ผ่านมา รวมทุกแบรนด์ ทุกสาขา ทั้งในไทยต่างประเทศแล้วก็ เจ วี ด้วยนะ มี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง สาขาครับ
โห พันสี่ร้อยกว่าสาขา ใหญ่จริง ๆ ทั้งโรงแรมทั้งอาหารเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่อยากรู้กัน ผลประกอบการล่าสุดเลย ไตรมาส สอง ปี หกแปด ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูภาพรวมก่อนนะ รายได้รวมทั้งบริษัทเลย คิว ทู อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน
แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อืม
แต่ว่าพอไปดูที่กำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเลยนะ ตัวเลขตามที่รายงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ เพราะมันลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ คิว ทู ปีก่อน
อ้าวรายได้เพิ่มนิดหน่อย แต่กำไรลดลงเยอะเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยทำไมสวนทางกันแบบนี้
เออปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ ที่กดดันกำไร Q นี้เนี่ย มาจากผลขาดทุนของโรงแรม สอง แห่งที่เพิ่งเปิดใหม่ที่มาลดีฟส์ครับ
อ๋อ ที่เราคุยกันตอนต้นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือ Centara Mirage Lagoon กับ Centara Grand Lagoon โรงแรมมันยังใหม่มาก อยู่ในช่วง ramp up period หรือช่วงเริ่มต้น คือรายได้มันอาจจะยังไม่เข้าเป้า แต่ค่าใช้จ่ายมันมาเต็มแล้วไงครับ ทั้งค่าพนักงาน ค่าการตลาด มันก็เลยเอ่อขาดทุนในช่วงแรก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการเปิดโรงแรมใหม่นะ
อืม เข้าใจได้ค่ะสำหรับโรงแรมใหม่
นอกจากนั้นก็มีปัจจัยอื่นด้วยครับ อย่างแรกคือปกติแล้ว คิว สอง มันเป็น low season ของท่องเที่ยวอยู่แล้ว ผลงานก็จะ drop ลงจาก คิว หนึ่ง ที่เป็น high season แล้ว Q นี้ดันมีปัจจัยลบเฉพาะกิจเข้ามาอีก อย่างผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่กรุงเทพตอนปลายมีนาคม ก็อาจจะกระทบความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวช่วงต้นไตรมาส
อ๋อ ใช่ๆ มีเหตุการณ์นั้นด้วย
ครับ บวกกับอีกเรื่องที่สำคัญเลยคือนักท่องเที่ยวจีนครับ ที่ยังกลับมาน้อยกว่าที่คาดไว้ แล้วก็น้อยกว่าปีก่อนด้วย อันนี้กระทบโรงแรมบางที่ โดยเฉพาะในกรุงเทพครับ
ฟังดูมีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องโรงแรมใหม่ที่มาลดีฟส์ยังฉุดอยู่ ถ้าเจาะลึกเฉพาะธุรกิจ hotel ตัวชี้วัดสำคัญอย่าง RevPAR เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ถ้าดู RevPAR หรือรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักที่มีอยู่ทั้งหมด ของโรงแรมที่ CENTEL เป็นเจ้าของเองนะ ภาพรวม คิว สอง เนี่ยทรงตัวครับ เทียบกับปีก่อน อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท
ทรงตัวเหรอคะ นึกว่าจะลดลงซะอีก
ที่ทรงตัวได้เนี่ยเพราะว่าราคาห้องพักเฉลี่ยหรือ เอ อาร์ อาร์ มันปรับขึ้นครับ ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ซึ่งถือว่าดีมาก
อ๋อ ขายห้องได้แพงขึ้น
ใช่ครับ แต่ว่าผลบวกตรงนี้มันถูกหักล้างไปเกือบหมด ด้วยอัตราการเข้าพักหรือ โอ ซี ซี ที่มันลดลงจากปีก่อน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ใน Q นี้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ พอเข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ
แต่พอเราไปเจาะดูเป็นรายทำเลเนี่ย จะเห็นภาพต่างกันชัดเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ที่เด่นสุดเลยนะ คือญี่ปุ่นครับ โอซาก้า อันนี้ RevPAR โต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นเงินบาทนะ แต่ถ้าคิดเป็นเงินเยนโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย
โห ทำไมโตเยอะจังคะ
หลักๆ เลยคือได้อานิสงส์จากงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะจัด บวกกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปญี่ปุ่นเยอะอยู่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดในไทยอันนี้ก็ดีครับ RevPAR โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาจากสมุย หัวหิน หาดใหญ่ ที่ฟื้นตัวดีขึ้น แล้วก็เซ็นทรัลแกรนด์มิราจพัทยาที่กลับมาเปิดเต็มที่หลังปรับปรุงใหญ่
ค่ะ
ดูไบก็โตเล็กน้อยครับ RevPAR โต สองเปอร์เซ็นต์แต่ที่ลดลงคือกรุงเทพครับ RevPAR ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้โดนผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวกับนักท่องเที่ยวจีนลดลงไปเต็ม
อืม ชัดเจนเลยนะคะ
ๆ แล้วก็ที่ลดเยอะสุดอย่างที่บอกคือ Maldives ครับ RevPAR ลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ แต่ย้ำอีกทีว่าตัวเลขนี้มันรวมโรงแรมใหม่ สอง แห่งที่เพิ่งเปิดเข้าไปด้วย ซึ่งมันฉุดเยอะมาก ถ้าเราลองหัก สอง โรงแรมนี้ออกไปนะ ดูเฉพาะโรงแรมเดิมในมาลดีฟส์ RevPAR ก็ยังลดลงอยู่ แต่ลดลงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็ยังลดแต่ไม่หนักเท่าตัวเลขรวมๆนะคะ ภาพโรงโรงแรมก็ดูมีความท้าทายหลายจุดเหมือนกัน แล้วฝั่งธุรกิจอาหารหรือ ซี อาร์ จี ล่ะคะ ผลงานเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งอาหาร ซี อาร์ จี นะครับ รายได้รวม คิว สอง อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท อันเนี้ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน ถ้าดูยอดขายสาขาเดิมหรือ เอส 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 ที่ไม่รวม เจ วี กับ Terrace นะครับ ก็ลดลง สามเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน โดยเฉพาะแบรนด์หลักๆ อย่าง เค เอฟ ซี กับ มิสเตอร์ Donut จะดูอ่อนตัวลงหน่อย
อ้าว รายได้ลดลงเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มีแต่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก
แต่มีอะไรคะ เสียงตื่นเต้นเล็กน้อย
ถึงแม้รายได้จะลดลงนะ แต่กำไรสุทธิของธุรกิจอาหารเนี่ย โตสวนขึ้นมาเลยครับ โตถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน
ฮะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ รายได้ลดกำไรโตทำได้ยังไงคะเนี่ย ต้องมีเคล็ดลับแน่ ๆ เลย
เคล็ดลับอยู่ที่การบริหารจัดการภายในเลยครับ อย่างแรกเลยส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนหรือ เจ วี พวกชินคันเซ็นซูชิ สลัดแฟคทอรี่เนี่ยทำผลงานได้ดีมากครับ แบรนด์พวกนี้โตดีกำไรดีส่วนแบ่งกำไรที่ ซี อาร์ จี ได้รับก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะ อันนี้ช่วยได้มาก
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ปัจจัยที่ สอง คือการจัดการพอร์ตครับ เขามีการปิดสาขาของแบรนด์ที่ไม่ค่อยทำกำไรหรือกำไรน้อยลงไป อย่างโยชิโนยะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะ หรือมิสเตอร์โดนัทบางสาขา เทนยะบางสาขา พอตัดส่วนที่ฉุดออกไป บวกกับกำไรจาก เจ วี เข้ามา มันก็เลยทำให้margin หรืออัตรากำไรโดยรวมของธุรกิจอาหารดีขึ้นชัดเจนครับ จากปีก่อนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ใน Q นี้เลย
โอ้โห เป็นการปรับทัพที่เอ่อฉลาดมากเลยนะคะ ตัดส่วนที่ไม่ดีออกไปเน้นส่วนที่กำไรดี
ใช่ครับ คือเน้นประสิทธิภาพมากขึ้น มีการปรับเปลี่ยนจำนวนสาขา ปิดตัวที่ไม่ไหว แล้วเอาทรัพยากรไปขยายตัวที่แรงๆแทน อย่างชินคันเซ็นซูชิเนี่ย เทียบปีก่อนขยายเพิ่ม สิบหก สาขาเลยนะ Auntie Anne's เพิ่ม สิบเอ็ด Salad Factory เพิ่ม เจ็ด
สุดยอดเลยค่ะ กลยุทธ์นี้ได้ผลจริง ๆ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างค่ะ ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ทาง CENTEL เองเขามองภาพรวมหรือตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ภาพรวมทั้งปี หกสิบแปด บริษัทเขามองค่อนข้างบวกนะครับ ถึงแม้ คิว สอง จะสะดุดไปบ้าง ถ้าดูฝั่งโรงแรมก่อนนะ เขาคาดว่า โอ ซี ซี เฉลี่ยทั้งปีน่าจะอยู่ช่วง หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าดีนะคะ
โรงแรมรวม เจ วี จะโตได้ถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เทียบกับปีก่อน
โห เป้าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ มีปัจจัยอะไรหนุนบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ อย่างแรกคือโรงแรมต่างจังหวัดที่คาดว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่อง สอง คือรับรู้รายได้เต็มปีจากโรงแรมที่ปรับปรุงเสร็จแล้ว อย่างที่กรนผูกเย็บกับมิราสพัทยา สาม คือรับรู้ผลงานเต็มปีแรกของโรงแรมใหม่ที่มัลดีฟส์ ถึงจะยังขาดทุนอยู่ แต่รายได้ก็เข้ามาเต็มปีครั้งแรก แล้วก็ สี่ ปัจจัยพิเศษจาก World Expo ที่โอซาก้าครับ อันนี้น่าจะช่วยดึงคนเข้าโรงแรมได้เยอะ
ค่ะ แล้วฝั่งอาหารล่ะคะ
ส่วนฝั่งอาหารคาดว่า เอส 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 ไม่รวม เจ วี จะกลับมาโตได้นิดหน่อย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ส่วนยอดขายรวมทุกสาขาหรือ ที เอส เอส น่าจะโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะขยายสาขาเพิ่มสุทธิอีกประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์โดยเน้นแบรนด์ที่กำไรดีเป็นหลักตามกลยุทธ์ที่ทำใน คิว สอง เลยครับ
ฟังดูเป้าหมายทั้งปีก็ดูดีมีปัจจัยหนุนชัดเจนนะคะ แล้วถ้ามองจากข้างนอกบ้าง พวกนักวิเคราะห์หรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆล่ะคะ มีอะไรน่าจับตาเป็นพิเศษไหม
มีครับ อย่างนักวิเคราะห์จากบลกรุงศรีเขาก็มองบวกนะครับเขาคิดว่า CENTEL เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเมืองรอง ซึ่ง ซี อาร์ จี ก็มีร้านอาหารอยู่เยอะ CENTEL ก็มีโรงแรมต่างจังหวัดน่าจะได้ผลบวก แล้วเขาก็คาดว่าภาพรวมท่องเที่ยวโรงแรมไทย ครึ่งปีหลัง หกสิบแปด เนี่ยน่าจะฟื้นตัวเด่นขึ้น ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุน CENTEL ได้ครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ
แต่ทางบริษัทเองเขาก็ยอมรับนะครับว่ายังมีความท้าทายอยู่เยอะเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างนักท่องเที่ยวจีนที่ยังไม่กลับมาเท่าเดิม เศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัวกระทบกำลังซื้อการเดินทาง แล้วก็พวกความขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆ ที่เราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปัจจัยพวกนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องตามติด แล้วก็พร้อมปรับกลยุทธ์ตลอดเวลาครับ
นอกจากเรื่องธุรกิจผลประกอบการแล้ว มีเรื่องอื่น ๆ ที่ CENTEL เขาให้ความสำคัญ หรือเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability อันนี้บริษัทใหญ่ ๆ หันมาเน้นกันเยอะ CENTEL ก็เหมือนกัน เขาตั้งเป้า net zero ปี สองพันห้าสิบ เลยนะ
โห อีกนานเหมือนกัน แต่ก็เป็นเป้าที่ท้าทายดีค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการลงทุนพวกโซลาร์เซลล์ การจัดการขยะ โครงการช่วยสังคม สร้างอาชีพให้ผู้พิการอะไรแบบนี้ คือมันอาจจะยังไม่เห็นผลเป็นตัวเลขกำไรระยะสั้นนะ แต่ระยะยาวมันก็ช่วยเรื่องภาพลักษณ์องค์กร ความเชื่อมั่นนักลงทุนได้ครับ เรื่อง อี เอส จี นี่สำคัญขึ้นเรื่อยๆ
เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ใส่ใจเรื่องนี้ควบคู่ไปด้วย โอเคค่ะ ถ้าให้ลองสรุปภาพรวม CENTEL ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ก็คือมี สอง ขาหลัก โรงแรมกับอาหาร ผลงาน คิว สอง กำไรอาจจะดูไม่สวย เพราะโดนโรงแรมใหม่ที่มัลดีฟส์กดดัน แต่ว่าธุรกิจอาหารกลับทำกำไรได้ดีขึ้นมาก จากการปรับโครงสร้าง บริหารจัดการที่ดีขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วมองไปข้างหน้าแนวโน้มก็ดูดีขึ้น โดยเฉพาะโรงแรมที่คาดว่าจะฟื้นตัวจากการท่องเที่ยว รับรู้รายได้เต็มปีจากโรงแรมที่ปรับปรุง เสร็จ โรงแรมใหม่ แล้วก็มีเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นมาช่วยหนุน ส่วนอาหารก็คงเดินหน้ากลยุทธ์เน้นกำไร เน้นคุณภาพต่อไปครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง อาจจะมองได้ว่า CENTEL กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ กับการลงทุนต่างประเทศ ทั้งญี่ปุ่นที่ดูดี มัลดิฟที่ยังต้องลุ้น ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน คำถามที่น่าคิดตามก็คือ การลงทุนเหล่านี้จะคุ้มค่ากับการรอคอยไหม แล้วกลยุทธ์ฝั่งอาหารที่เน้นกำไร จะสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนได้จริงหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลเจาะลึก CENTEL ก็ครบถ้วนประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Money Investment นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ